ครับตอนนี้เราก็จะมาแนะนำการใช้งานชุด Slider นะครับ ราง Slider ของโคโนวานะครับก็คือ นี่ฮะเป็นกล้องจะยึดอยู่บนนี้นะครับ เราก็จะสไลด์ไปสไลด์มาแบบนี้นะครับ สามารถเอียง อย่างนี้เพื่อสไลด์ได้นะครับ นะฮะ สามารถตั้งไว้ที่พื้นเพื่อสไลด์ได้นะครับ ในเซตนะครับมันจะมี ขาตั้งนะครับ ขาตั้งมาให้ สองขาพร้อมพร้อมหัวบอล นะครับ พร้อมหัวบอลปรับได้ ก็จะเป็นขากล้องภาพนิ่งนะครับ ขามาตรฐานของกล้องภาพนิ่ง จะมีหัวบอลนะครับปรับได้แล้วก็ เดี๋ยวจะมี แฟ้มขอขานู่นนะครับ สีแดง โอเคแล้วก็จะมีขาขาเตี้ยนะครับของมัน นะครับขาเตี้ยของมันก็ทำหน้าที่คืออยู่ที่ ที่ปลายนะครับที่ปลายของตัวราง Slider นะครับวิธีประกอบก็ ก็ประกอบให้ให้ตรงน็อตแค่นั้นเองนะครับ
อยู่ตึกสถาปัตย์ห้องสี่ศูนย์หก
แล้วก็ไขน็อตเข้าไป ง่ายมากครับ นะครับ
อืมรอตังค์
นะฮะเสร็จแล้วครับ นะฮะเสร็จแล้วนะครับด้านด้านใต้นะครับเราสามารถประกอบฝั่งนี้ก็ได้นะฮะฝั่งนี้เข้าไปด้วยนะครับ
ก็นั่นไงเข้ามามือก็ไม่ได้แน่นอะไร เออ สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หกค่ะ เออ เออไปไป อืม
นะครับแล้วก็วางที่พื้นลักษณะนี้ นะครับแล้วก็กล้องก็อยู่บนนี้ นะฮะกล้องนะครับ มันจะมี หัว เนี่ยครับเป็นเป็นหัวบอลนะครับ ของที่นี่จะใช้เป็นของ Manfrotto นะครับก็ ด้านล่างจะมีเกลียว แบบนี้นะครับเวลาประกอบก็ให้ ล็อกล็อกแผ่นก่อนนะครับล็อกแผ่นตรงนี้นะฮะ หมุนขันเกลียวเข้าไปนะครับ นะครับแล้วก็ถ้าให้ดีนะครับล็อกตัวรางสไลด์ด้วยไม่ให้มันขยับไปขยับมานะครับตัวล็อกจะอยู่ด้านด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดู นะฮะนี่คือตัวล็อกนะครับ เวลาล็อกก็ บิดนะครับ ให้พออยู่ให้พออยู่พอนะครับแล้วก็ไขตามเกลียวเข้าไปนะครับ ขันแน่นก็หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ นะฮะหมุนแค่แค่พออยู่พอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตัวล็อกแพนจะเสีย นะครับแล้วก็ คลายล็อกแพนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขยับด้านนะครับผมขยับมาด้านนี้ปึ๊บ นะฮะ นะครับนี่ก็คือ สามารถสไลด์ได้แล้ว เวลาเวลาติดตั้งขารุ่นนี้มันจะเป็น ที่ล็อกแบบ เอียงนะครับ เอียงออกนะครับเวลาใส่เข้าไปไม่ใช่ไม่ใช่สไลด์นะครับ มันเป็นแบบ quick quick lock quick release นะครับปลดง่ายแล้วก็ไขเข้าไป เวลาเวลาปลดออกนะครับก็ กดน็อตตัวนี้ลงไป ดึงออก นะครับ นี่ฮะนี่คือตัวปลดล็อกมันตัวล็อกกับตัวปลดล็อกนะครับแบบ quick release นะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับเช็คก่อนว่าหลุดไหมดึงขึ้นนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ เสร็จแล้วก็ ตั้งตำแหน่ง center นะครับ Canon ก็ที่บอกไปเมื่อเช้าก็คืออยู่ตรงช่วงนี้ช่วงน็อตมันพอดี นะครับพอได้ center ปุ๊บนะฮะ พร้อมใช้งานครับ ก็คลาย นะครับคลายล็อก pan นะครับคลายล็อกทิวนะฮะ ก็ แล้วก็คลายล็อกรางสไลด์นะครับเท่านี้ก็ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นะครับ เราก็ใส่ ก็เหมือนใส่ ภาพนิ่งทั่วไปสักครู่นะครับ กดไม่ไม่ต้องอย่างนี้ดึงพร้อมกันสองอัน โอเค นะครับแล้วก็ ล็อกทิวล็อกทิวนะครับ ล็อกแพล็อกแพนนะครับ ได้อีกหนึ่งท่า